สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้มีเกม Minecraft บล็อกวางบ้านแบบใหม่ๆกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้จะมีแบบบ้านแบบอะไรบ้างถ้าไงไปลองวางกันเลยจ้า
อยากได้บ้านหลังใหม่ๆอยากได้บ้านหลังใหม่ๆเอาใหญ่ๆอ่ะ
วันนี้เขาจองแล้วบ้านหลังใหม่ของเขาเนี่ย
จริงดิ
และนี่ก็คือบล็อกวางบ้านทั้งหมดค่ะ ที่เราจะลองวางในวันนี้เนาะ หลังแรกก็คือบ้านเจ้ากบขาวค่ะ
ฮะบ้านกบเป็นไงอ่ะเฮ้ยเอามาเป็นตัวเลย
ออกมาก็จะเป็นน้องกบสีขาวซึ่งทำจากพวกบล็อกหินนะคะ
<laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยบ้านกบเคโล
สำหรับเป็นบ้าน starter ของเรานะ
ดูตามันดิ
แต่ว่าจะเป็นทรงน้องกบนะ ยังไม่หมดยังมีสีไม้ด้วย ซึ่งสีไม้ทำจากอาคาเซียเนาะ
เอาเฮ้ย
ส่วนอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะลองวางดูนะฟึบนี่มันก็จะทำจากไม้โอ๊กสีน้ำตาลค่ะ
อู้ตัวนี้ก็สวย
เป็นบ้านในรูปน้องกบเนาะ อีกทรงนะคะก็จะเป็นทรงน้องกบค่ะ แต่ว่าจะเป็นบล็อกสีเขียวนะคะ
โอ้ว้าวนี่มาครบทุกสีเลยนะเนี่ย
ชอบสีไหนก็สร้างได้ตามสีนั้นเลยนะ
เฮ้ยพี่เคนอยากได้สีเขียวอ่ะอ้ำ
ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในตัวน้องกบเลยนะ
นี่เราจะโดนน้องกบกินเข้าไปอ่ะเนี่ยแล้วประตูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงประตูอยู่ตรงก้นน้องกบเนี่ย
ว้า
เข้าทางก้น
อย่าบอกนะว่าเราต้องเข้าทางรูก้นน้องกบเนี่ยอ
ใช่แล้ว
ี
นี่บันไดบ้านแล้วก็เปิดประตูเข้าไป
ปู
มันก็จะมีเครื่องใช้ไม้สอยนะคะ
ด
พวกอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นของ Survivor เนี่ย วางตกแต่งให้เราดูเป็นตัวอย่างเนาะ ดูสิข้างบนเนี่ยก็วางเป็นกระจกนะเห็นท้องฟ้า แล้วก็จะมีเตียงอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงหัวเตียงเนี่ยเราก็จะเห็นกระจกนะคะ มองดูวิวด้านหน้าได้
วิว สวยๆดีทุกอย่างยกเว้นตรงรูก้นไง
เอ้ยแต่ว่ามันเป็นบ้านทรงกบมันก็จะไม่ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะ บ้านน้องกบอบๆอะเนาะ ดูอีกหลังนึงก็แล้วกัน หลังนี้ก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ ส่วนหลังเนี้ยมันก็จะเป็นบ้านหินเนาะ
ข้างในเหมือนกันหมดเลยเนาะต่างกันที่สีกระจกด้วย
ต่างกันที่สีของบล็อกสร้างบ้านนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านของ skeleton นะคะ มาลองดูกันดีกว่าว่าบ้านของ skeleton เนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนนะ
เป็นยังไงอ่ะ
ฟึบนี่
โอ้โหนี่เป็นป้อมปราการเลยเหรอ
อ๋อ คล้ายๆป้อมปราการเลยเนาะ ก็จะเป็นแบบมีกำแพงล้อมรอบบ้านนะ
แล้วมัน skeleton ตรงไหนล่ะเนี่ย
<laughs> อ้าว ก็จะทำคล้ายๆกับแบบว่าเป็นบ้านร้างไง บ้านผีอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ นี่ตรงนี้พี่เคนเข้าใจแล้วอ้อมนี่เข้าทางนี้เข้าทางนี้
นี่ก็คือทางเข้า โอ้โห เดี๋ยว มันล่อแหลมมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าพวก monster มันเดินเข้าสบายเลยอะ
นี่ไง ที่คันจุนบ้าน skeleton น่ะเขามีเสาไว้ให้เราปีนขึ้นไปแล้วส่องยิงธนูบนเสาอะดินี่ขึ้นทางนี้แล้วก็ยิงไปนอกบ้านเลยจิ้ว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 
ใช่เขามีเสาไว้ให้เราปีนออกไปยิง monster ได้นะ
แล้วขาลงจะลงไง
หาลงก็ลงบันไดไง
โอ้โหม็อบมันคงเต็มบ้านแล้วป่ะนะ
<laughs> แล้วก็ภายในบ้านนะคะ เขาก็จะตกแต่งเป็นคล้ายๆกับห้องสมุด enchant แล้วก็ห้องเก็บของอะเนาะ
โอ้โห open air ด้วยนะเนี่ย
อยู่ในบริเวณชั้นล่างนะคะ
ประตูบ้านไม่จำเป็นสำหรับบ้านหลังนี้
ไม่มีประตูนะ มั่นใจมากว่าปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่ารอดนะ
เราขึ้นมาที่ชั้น2ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ กับห้องเก็บของเนาะ ก็จะมีเตียงกับกล่องเก็บของนะคะ วางไว้แบบนี้เนาะ
โอ้ว้าวดูสินี่เห็นวิวจากรอบบ้านเลยนะเนี่ย
นี่ดูกระจกดิอุ้ย
ว้า
กระจกรอบบ้านเลยนะเนี่ย
สวยจุง
แต่ว่าเสริมประตูหน่อยก็จะดีนะแล้วก็ต่อไปค่ะหลังต่อไปก็จะเป็นบ้านใต้น้ำนะคะเราลองไปวางดูดีกว่านะว่าบ้านใต้น้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
ต้องไปอยู่ใต้น้ำด้วยเหรอ
นี่หลังนี้ก็จะเป็นบ้านใต้น้ำลองวางดูนะชิปนี่สร้างแล้ว
โอ้โห อย่างอลังการน่ะ
โอ้เหมือนกับว่าเป็นตู้ปลาอยู่ในน้ำเลยเนาะแล้วเราก็มีบ้านอยู่ในตู้ปลาเนาะ
โอ้ยอันนี้สวย อ้อมดูซิมีปะการังด้วยนะ
เฮ้ยมีสาหร่ายทะเลด้วยแล้วก็มีน้องปลาว่ายน้ำด้วย
โอ้ยพี่เคนชอบ
อันนี้เขาก็ชอบนะแต่ว่าใช้เวลาสร้างค่อนข้างจะนานอยู่ละ
โอ้ยสร้างตลอดชาติเลยมั้งหลังเนี่ย
นี่ทางเข้าบ้านก็ต้องเข้าบ้านใต้น้ำด้วยนะนี่เข้าทางประตูเหล็กด้วย
โอ้โหเอาเฮ้ยแย่แล้วอ้าวมาน้ำทะลักแล้วน้ำรั่ว
น้ำท่วม อันนี้มันบักๆนะเนาะก็คือเดี๋ยวต้องใช้ฟองน้ำอะนะเอาฟองน้ำซับน้ำออกก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสปองมาเอาน้ำออกกัน ขยังชั่วหน่อย
นี่ไงนี่ไงห้องสมุด enchant อยู่ตรงนี้เอ้ยคือมันมีความรู้สึกเหมือนมีน้ำแบบปิ่มๆอยู่ด้วยนะ
มันก็จะแฉะๆให้อยู่ใต้น้ำเนี่ย
มันก็จะดูชื้นๆเลยนะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยปะการังสวยๆดูสิ
ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ใต้น้ำแบบตลอดเวลาเลยนะ
เราจะเผาของติดไหมเนี่ย
ไอ้พาได้อยู่แล้วดูบันไดดิ
เอ้ยไปดูข้างบนกันดีกว่า
นี่บันไดยังมีน้ำเลยเห็นเปล่า
ว้าสุดยอด
เอาน้ำออกไม่หมดเนี่ย <laughs> เอ้ยดีอ่ะดูดิบันไดมีน้ำด้วยมันก็สวยอีกแบบอะเนี่ย
จำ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 
ดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนนี้ก็เป็นห้องนอนกับห้องเก็บของแล้วก็ห้องเผาของเตาเผาเตาคาบอะเนาะ
อุ้ยห้องนอนก็สวยดูสิ
แต่ว่ามันได้บรรยากาศเห็นน้องปลาด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีน้องปลาด้วยเหรอ
มีน้องปลาคอสมาว่ายน้ำด้วย
โอ้ยดีจุง
เอ้ยดูดิเหมือนเราอยู่ในตู้ปลาเลยอ่ะ
นี่อ้อมทางนี้ทางนี้ดูปลาเต็มเลย
อ๋อนี่ปลาคอสเพียบเลยอ่ะพี่เคนเห็นเปล่า
โอ้ว้าว
ถ้าเรานอนตรงนี้เราก็จะนอนเห็นวิวน้องปลาว่ายน้ำไปมาด้วยนะ
เจ้าพวกปลานะมันก็จะคงคิดกันในใจนะว่าไอ้เจ้าสองตัวนี้มันไปอยู่ในตู้ปลาทำไม
<laughs> อ้าวอยากมาอยู่ใต้ทะเลใต้น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละนี่เห็นเปล่าหลังคาอย่างสูงอะเห็นมา
สุดยอด
จะได้เห็นวิวใต้น้ำชัดๆไงต่อไปนะคะจะเป็นปราสาทเนเธอร์ค่ะอันนี้เราก็ชอบเนาะให้ความรู้สึกเหมือนยกปราสาทเนเธอร์มาไว้ที่โลกปกติของเรากันเลยนะเราจะลองวางดูก่อนเนาะวางไว้แบบนี้ชึบนี่
โอ้โหมันเป็นปราสาทจริงๆด้วย
ใช่เป็นปราสาทเนเธอร์เลยนะ
โอ้ยอลังการงานสร้างดูดิ
อันนี้สร้างยากนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องใช้พวกบล็อกหินดำมาสร้างนะคะอ๋อดูดิพี่เคนมันใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับเล่น Survivor หลายๆคนเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยนี่แหละบ้านของจอมมารของจริงเสียงจริง
เพราะว่ามันมีป้อมปราการถึง4ป้อมด้วยกันเลยนะนี่แต่ว่าไม่มีประตูเนี่ยเดินเข้าได้เลยเห็นเปล่าเนี่ยดูดิของใครของมันเลยนะ
โอ้โหมาถึงก็เอนชานได้รอบบ้านเลยเหรอเนี่ย
มีกล่องเก็บของมีเอ็นวิวเตาเผาเตาครับนี่ก็เป็นโซนห้องนอนนะคะ
เอาเฮ้ยทำมาอยู่ตรงนี้
เตียงก็จะออกสีดำๆเลยนะเพราะว่าเน้นแบบ dark dark เหมือนเนเธอร์ไง
แล้วตรงนี้ก็เผาอาหารกินข้าว
อันนี้ขึ้นไปชั้น2นะคะชั้น3ชั้น4เนาะมันก็เป็นบันไดเวียนขึ้นมานะคะ
แล้วขึ้นไปสอบเป็นป้อมปราการได้ด้วยนะเนี่ย
ขึ้นไปส่องข้างบนได้ค่ะ
เฮ้ยอ้อมลงมานี่ลงมานี่พี่เคนเจอทางแยกข้างล่างด้วย
มีทั้งหมด4ป้อมด้วยกันเนาะ
ลงมาดูตรงนี้ดินี่มีทางไปข้างนอกด้วยล่ะ
นี่มีระเบียงข้างๆด้วยนะเห็นเป้า
โอ้ว้าวอย่างสวยอ่ะ
นี่มีบันไดลงไปข้างล่างได้ด้วย
ว้าแจ่มจุงหลังนี้
มั่นใจว่ามีคนปกป้องนะเนี่ย
เข้าได้ทั้งหลังเลยนะ
ระวังป้อมแตก <laughs> ป้อมแตกนี่ยุ่งเลยนะ
นอนอยู่นี่ม็อบเต็มบ้านเลยนะ
โอเคค่ะ หลังต่อไปก็จะเป็นบ้าน starter นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นบ้าน starter ใช่ไหมแต่ว่าดูหน้าต่างมาแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยเหมือน starter สักเท่าไหร่นะ เราจะลองวางกันแล้วกัน
นี่เลย
เขาบอกว่ามันสวยมากๆเลยบ้าน starter เนี่ยดูดิ
โอ้โหหลังยังใหญ่ดูสิมัน starter ยังไงเนี่ย
เน้นกระจกทั้งหลังนะคะ แล้วก็พวกหลังคาหน้าจั่วเนี่ย มันก็จะทำจากพวกบล็อกไม้เนาะ
อุ้ยสุดยอดดูกระจกสิ
อุ้ยสวยมากเลยมีปล่องควันไฟด้วยนะ
นี่ขุดสายมาหมดชายหาดแล้วมั้งเนี่ย
มีปล่องควันให้ด้วยอ่ะโหยังเท่อ่ะดูดิ
แล้วเข้าทางไหนอ่ะ
แล้วบ้านก็ใหญ่เลยนะเนี่ย มีสองหลังในตัวเดียวกันนะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยนี่เข้าทางนี้ทางซ้าย
เข้าด้านหน้าเนี่ยแล้วก็ไม่มีประตูนะ
อ้าวเฮ้ย
เหมาะสำหรับหลายๆคนนะเนาะ ดูดิ บ้านออกจะใหญ่โตมโหฬารโอโถงน่าดูเลยอ่ะ
แต่พี่เคนว่านะบ้านของพวกเราเนี่ยควรจะมีประตูซะหน่อยนะ <laughs> งั้นชีวิตมันจะหาไม่นะ
นี่ดูดินี่แบบโซนห้องครัวนะ เออทำแบบนี้มันก็สวยดีนะเห็นเปล่า
อุ้ยสุดยอด
ตกแต่งแบบ Survivor หรือว่าจะใส่ mod เฟอร์นิเจอร์ลงไปก็ได้นะ นี่ทางลงเปล่าเนี่ยไม่ใช่มั้ง อาจจะเป็นทางที่แบบว่าไว้สำหรับยิง monster เวลามันบุกรุกเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
นี่เขานั่งเล่นลำโต๊ะกินข้าว
เดี๋ยวนะนั่นเจ้าของบ้านหรือเปล่าอ่ะ
เอาเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับเจ้าของบ้านครับทำไมมายืนหน้าบึ้งตรงนี้ครับเนี่ย
<laughs> คน skeleton ขอชมบ้านหน่อยนะ
เฮ้ยอย่าไปทำร้ายคุณเจ้าของบ้านกันเลย
นายมันบุกรุกบ้านเราเหรอ <laughs> นี่พี่เคนดูดิมันมีแบบว่าคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเอ้ยดูดิเขาเอาพวกแบบถังไม้มาตกแต่งข้างหลังอะมันก็สวยไปอีกแบบนะ
โอ้ไอเดียเขาดีจังเลยเนาะแล้วห้องนี้อ่ะ
ดูดิ <laughs> เอาแตงโมมาตกแต่งบ้านนี่นะ
โอ้นี่โต๊ะรับแขก
เหมือนแบบเป็นโต๊ะประชุมมากกว่านะเนี่ยดูดิโอ้โต๊ะยาวมากอันนี้เป็นห้องโซนอ่านหนังสือเนาะห้องสมุดอะนะ
โอ้อย่างนี้ต้องเพื่อนเยอะ ว้า มุมนี้ก็สวยดูสิเห็นวิวนอกบ้านด้วยนะ
ถ้ามีทีวีด้วยก็จะเจ๋งมากเลยนั่งดูทีวีแถวๆโซนตรงนี้นะเฮ้ย
เออจริงด้วยอ่ะ
มันมีบ่อปลาในบ้านด้วย
โอ้ยสระว่ายน้ำนี่นะ
ไม่ใช่มันคือบ่อปลา
สบา ยอ้าวไม่ใช่สระว่ายน้ำ
จำลองบ่อปลาเล็กๆในบ้าน
<laughs> ก็ว่าตื้นจุง
ไอ้มันก็สวยนะเลี้ยงน้องสไลแมนเดอร์น้ำก็จะสวยมากเลยอะแต่ว่าน้องอาจจะขึ้นมาเดินเพ่นพ่านบ้างก็ได้นะ
ไปดูข้างบนกันดีกว่า
แล้วก็ชั้นสองค่ะ ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ
โอ้โหดูกระจกสิยังใหญ่อ่ะ
นอนได้หลายคนเลยนะเนี่ยดูดิคนละมุมเลยจองกันเลยนะเนี่ยใครอยากได้มุมไหนก็จองได้เลยนะเป็นเตียงคู่นะ
นอนตรงนี้เลยเหรอเนี่ย เดินมานี่เพื่อนเตะตรงเนี้ย <laughs> ใกล้กันนะ
<laughs> ดูดิตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะตรงกลางตรงเนี้ย
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยทีวียักษ์
วางทีวีหน่อยก็จะดีนะ
อ้าวดูนี่ตรงนี้มีห้องดูทีวีด้วย
อันนี้เขาตกแต่งคล้ายๆกับเป็นมีทีวีอยู่แถวเนี้ยเนาะ
ว้าขาดไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่แล้วก็ข้างหลังกระจกรอบด้านเลยแล้วก็มีระเบียงหลังบ้านด้วย
โอ้โหตรงนี้ก็สวย
ไว้สำหรับให้เราดูวิวหรือว่ามานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
อากาศบริสุทธิ์
โอ้บ้านใหญ่มากเลยอะอย่างนี้ต้องอยู่สัก5
แล้วฝั่งกันนู้นน่ะ
คนกำลังดีนะ
โอ้โหพี่เคนว่า10 คนก็ยังเหลือ <laughs> ใหญ่เกิน
เดินไม่ถูกหลงทางนะเนี่ยหลงทางในบ้านของตัวเองได้ไงเนี่ย
แล้วฝั่งนู้นไม่ทำอะไรอะเนี่ย
อันนี้ก็แบบเหมือนจะเป็นห้องเก็บของเตาเผาเตาคราฟหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเหมือนมาเก็บของกันตรงนี้เนาะเผื่อทำอาหารกินข้าวกันด้วย
คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ เนี่ยมันติดหลังคาพอดีเลยนะแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านให้เราด้วยแหละดูดิ
โอ้ฝั่งนี้ก็แจ่ม
อันนี้ก็สวยดีนะถือว่าเป็นบ้านสองหลังติดกันเลยเนาะเป็นหลังเล็กกับหลังใหญ่นะโอ้กว่าจะสร้างได้เสร็จเนี่ยก็คือใช้เวลาพอสมควรนะเนี่ยแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นบ้าน Warden ค่ะก็จะเป็นบ้านในทรงของ Warden นะคะคือใครชอบ Warden เนี่ยก็สร้างแบบนี้ได้เลยเนาะ
ว้า
มีประตู Nether อยู่ข้างล่างด้วยนะ
Warden จริงๆด้วย โอ้โหดูสิเหมือนเจ้า Warden กำลังทะลุขึ้นมาจากพื้นเลยอะ
เหมือนมันทะลุมาจากพื้นดินประมาณครึ่งตัวด้วยกันนะ
บอกแล้วอ้อมจะส่งเสียงดังอ่ะ
ข้างล่างสุดเนี่ยก็จะมีประตู Nether ให้เรา warp ไปที่ Nether ได้เลยนะ
โอ้โหตรงกลางพุงนั่นแหละ
แต่บ้านหลังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนประกอบเนี่ยก็จะสร้างเป็นตัว Warden ใช่ไหมเราลองเข้าไปดูนะประตู warp Nether ใหญ่หูประตู
ชเวบ
warp ใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อพี่เคนว่านะอ้อมเดินเดินมาตอนเช้าๆนี่งงงงงเนี่ยทะลุออกมา Nether นะ <laughs> ลงผิดฝั่งนะ
เอาประตูปิดไว้หน่อยนะอันนี้ทางเข้าบ้านนะคะก็คือปีนบันไดเข้าบ้านไปเลยเนาะเนี่ยในบ้านก็จะไม่ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าเราอยู่ในปากของ Warden ไงในปากของ Warden มันก็จะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามีเครื่องใช้ starter เริ่มต้นเนี่ยครบเลยเนาะเตาเผาเตา craft เตียงนะคะกล่องเก็บของเนี่ยครบเลยนะ
โอ้ไม่นี่พวกเราโดนเจ้า Warden กินเข้ามาแล้วเหรอเนี่ยตุยเย่
สำหรับคนที่ชอบ Warden เนี่ยเขาก็จะสร้างเป็นรูป Warden ใช่ไหมต่อไปค่ะก็จะเป็นวิหารนะคะจะเป็นวิหาร jungle ค่ะเป็นการจำลองวิหาร jungle นะคะสำหรับคนที่ชอบวิหาร jungle ใช่ไหมเขาก็จะสร้างแนวเนี้ยแล้วเขาก็จะอยู่กันในเนี้ยนะ
โอ้โหนี่บ้านเหรอเนี่ยทำไมมันใหญ่จุง
แต่ว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ
น่าดิ
ต้องทำประตูนิดนึงถ้าแบบจะสร้างจะอยู่กันจริงๆอะเนาะ
ถ้าจะอยู่หลังนี้นี่ creeper เดินไปอยู่แรลลี่กันมีความสุขเลยนะ
นี่เข้าไปดูก่อนมีน้ำพุด้วยปะเนี่ยนี่ดูดิหุยพี่เคมันมีคล้ายๆกับน้ำตกอยู่ข้างใต้เลยอะ
เอาเฮ้ยแล้วลงไปข้างล่างไงอ่ะ
ส่วนตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะ
ไม่เห็นมีทางลงเลยอ่ะ
ต้องลงทางน้ำนี่ไงลงแบบเนี้ย
อาจี <laughs> เดี๋ยวกัน
มันมีแบบว่าคล้ายๆกับห้องใต้ดินอยู่ด้วยนะ
ทำไมไม่ลงดีๆ
ชั้นนี้ก็จะเป็นเตาเผากับกล่องเก็บของใช่ไหมเป็นห้องเก็บของอะนะ
อ้าว แล้วนอนตรงไหนอ่ะอ้าวมีแต่ห้องเก็บของเหรอ
ข้างล่างไงมันมีชั้นข้างล่างสุดด้วยอะ
ฮะไหนล่างไหน ไหนไม่เห็นมีทางลงเลยโม้เปล่า
เนี่ยมันต้องลงไปในน้ำไง
ตาไม่ดีมาอ้ำ
เนี่ยดำน้ำลงไปอ่ะ
ว้า อย่าบอกนะว่าจะลงไปห้องนอนทีต้องลงทางนี้ด้วยเหรอ
ใช่ทะลุสี่ด้านก็จะมีห้องนอนให้เลยนะลงด้านไหนก็ได้
โอ้โห อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้
เป็นห้องนอนกับห้องเก็บของนะ
น้ำนี่พร้อมเสิร์ฟ creeper มาถึงหน้าเตียงเลยเนี่ย
เหมาะสำหรับเล่นหลายๆคนนะเนาะเนี่ยมีเตียงนอนให้หลายเตียงเลยนะนอนคนละมุมไปเลยนะ
โอ้ก็เจ๋งเหมือนกันนะแล้วจะขึ้นไงอ่ะ
แต่ว่าเราจะจำเตียงของเราเองได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยขึ้นไงเนี่ยอ้ำ
อันนี้เวลาจะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องทวนกระแสน้ำไปนะ
ไม่เห็นมีทางขึ้นเลย เอาเฮ้ย งานงอกแล้ว
<laughs> ลำบากนิดนึง
ว้าโอ้โหกว่าจะถึงข้างบนตายก่อน
แต่ได้บรรยากาศของ jungle เลยนะ
ต้องเป็นพวกแฟนพันธุ์แท้วิหารนั่นเองอย่างเงี้ย
อันนี้คือทางขึ้นของเขาใช่ปะเนี่ย โอเคมาดูหลังต่อไปกันเลยเนาะ หลังต่อไปนะคะ จะเป็นบ้าน creeper ค่ะ โอ้เขาบอกว่าเป็นคล้ายๆกับฐานทัพของ creeper เลยก็ว่าได้นะ
โอ้โหดูข้างล่างสินี่ทำไม TNT มันเต็มบ้านอย่างเงี้ย
เขาจะใส่ลาย texture ของ creeper เข้าไปด้วยเนาะทำให้พวกบล็อกนะคะ มันเป็นลายหน้า creeper นะ
อย่าบอกนะว่าเขาตั้งใจจะระเบิดบ้านตัวเองเนี่ย
โอ้ยนี่เขาตกแต่งให้เหมือนกับ creeper เลยเห็นป่ะเป็นบ้านนะ แต่ว่าเป็นลาย creeper นะ
มีหน้า creeper ด้วย
อันนี้แบบทางเข้าบ้านใช่ไหมดูดิ
อุ้ยมีบล็อกหน้า creeper ด้วยเหรอ
ใช่มันเป็น texture pack ของเขาไง
ว้าสวยจุง
ดูดิ TNT เพียบเลยอ่ะ
อ๋อ อ้อมอยู่ห่างๆไงนะเดี๋ยวบึ้มนะ
อย่านิ้วลั่นนะระเบิดปึ้มเลยนะ
ใจเย็นก่อนนะบ้านบึ้มเลยนะ
จะถือไฟแช็กนี่ต้องคิดดีๆกันนะ อันนี้เป็นโซนเก็บของด้านหลังอะเนาะ
อุ้ยมีชั้นสองด้วย
แล้วเราลองขึ้นไปชั้น2อะขึ้นได้ทั้งสองด้านเลยนะ
แล้วเราก็มาจ๊ะเอ๋กัน
ไปเนี่ยก็จะมีเอ็นวิวนะคะ กับระเบียงด้านหน้าบ้านเนาะ เป็นหลังคาเนาะ
ว้า วิวดีจุง
อันนี้จะเป็นบ้านใต้หลังคานะคะ บ้านใต้หลังคาก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะ เอาเฮ้ยน้ำทะลัก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนใครฉี่รดที่นอนเอ้ย
มันบั๊กมันบั๊ก
<laughs> น้ำท่วมบ้านแล้ว
นี่เตียงนอนก็อยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็สวยแบบสีเขียวๆเหมือน creeper เนาะ หลังต่อไปนะคะจะเป็นบ้านของ iron golem ค่ะ หรือว่าฐานทัพของ iron golem เนาะ
ไหนลองดูสิ
สำหรับคนที่ชอบเหล็กกับ golem นะคะ
โอ้โหหลังใหญ่มาก
อันนี้ก็คือมันไม่ใช่บ้านนะจะว่าบ้านมันก็ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นโรงหลอมหรือว่าเป็นโรงเตาเผาหลอมเหล็กนะคะ
เอาเฮ้ยเยอะขนาดนี้นะ
สำหรับคนที่ชอบเหล็กไงใช้เหล็กทำเหล็กมันเยอะเหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบพวกเหล็กที่เหลือเฟือแล้วเนี่ยมาสร้างเป็นโรงหลอมเหล็กอย่างเงี้ยเนาะ
นี่เจ้าของบ้านหลังนี้ต้องเผาอาหารเผาเหล็กเป็นอาชีพไม่น่าให้ดูดิ
ดูดิทำเป็นหน้า iron golem ด้วยนะ
ไหนเข้าไปดูข้างในดีโอ้โห
ดูดิทางเข้าบ้านเนี่ยทำจากเหล็กแล้วก็หินแล้วก็แร่เหล็กด้วยนะ
แล้วก็เตาเผานี่ขาดไม่ได้นะอ้อมดูดิมีทุกห้องเลย
คือเนี้ยเขาจะแบบว่าเน้นเป็นโซนเก็บของไงเป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นเตาเผาล้วนๆเลยอ่ะ
จะเผาอะไรกันเยอะขนาดนี้ไปดูข้างบนกันดีกว่า
อ๋อดูดิมีแต่ห้องที่เป็นเตาเผาทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไหนข้างบนอาจจะมีชั้นสันทนาการก็ได้นะ
แล้วห้องนอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
น่าดิ
ไปดูกันไปดูกันไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่แน่นอน
ข้างบนมั้ง นี่ทางนี้ทางนี้ขึ้นทางนี้
นี่ดูดิโอ้โหเตาเผาเพียบเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะใช้เตาไหนดีอ่ะเผาได้ทุกเตาแล้วมั้ง
ทุกห้องมีเตาเผานะ ชว บอ๋อข้างบนก็ยังเตาเผาอยู่นะ
ชั้นนี้ก็ยังเป็นพวกเตาเผากับกล่องเก็บของอยู่นะ
แล้วระเบียงอ่ะ
ระเบียงเขาเอาไว้ดูเลยนะดูดิระเบียงยังมีเตาเผาเลยอ่ะ
โอ้ไม่
ไม่ไวจะมีเตาเผานะ
ตัวแย่แล้ว
อันนี้เหมาะสำหรับเล่นหลายๆคนนะมั้ง
อย่างนี้ไม่ต้องแย่งเตาเผากันเลยนะ
ไม่ต้องแย่งอะไรเยอะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ไหนไปดูข้างบนนี้โอ้โหอ้ามข้างบนก็ไม่รอด
นี่พี่เคนชั้นนี้เขาก็ไว้เตาเผาเหมือนกันนะ
เตาเผาครบเลยไปเร็วแล้วข้างบนน่ะ
เผาของเหมือนกันโอ้ยเผาแร่ทั้งนั้นเลยอ่ะนี่
ไหนแวะดูดิ โอ้โห
ชั้นนี้ก็เผาของแล้วก็เป็นกล่องเก็บของเลยนะ
ชั้นบนอีกสองชั้นก็ยังจะเผาอยู่เลยอ้ามมาดูดิ
จะมีห้องนอนไหมเนี่ยยังไม่เจอห้องนอนเลย
เผาจนชั้นสุดท้าย
คือมันเป็นโรงหลอมไงเป็นโรงหลอมเตาหลอมอ่ะมันก็จะไม่มีแบบพวกเตียงนอนใช่ไหม
นอนกอดเตาเผาอย่างนี้
อุ้ยแต่ว่าดูไกลๆสวยเนี่ย ดัดแปลงเป็นบ้านก็ได้ต่อไปนะคะ จะเป็นบ้าน The End เนาะหรือว่าเป็นฐานทัพ
เป็นไงอ่ะ
The End น่ะโอ้มันดูท่าทางเหมือนมันจะใหญ่มากเลยนะ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยอ้าวยาน UFO เหรอ
โอ้โหอลังการงานสร้าง
สุดยอด
ยังกับไซไฟอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหอยู่ตรงไหน้นะเนี่ย
โอ ดูดิหลงทางนะเนี่ยเดินไม่ถูกเลยเนี่ย
ดูดิมีทางขึ้นบ้านต้อง4ทางแน่
ที่สำคัญต้องโรยเบคอนเลยนะเบคอนเต็มไปหมดเลยดูดิ
อย่าบอกนะว่าในบ้านนะมันจะมีปุ่มออกตัวฉุกเฉินนะกดปั๊บแล้วมันจะแยกตัวออกไปจากขาสี่ข้างไงนะแล้วออกไปนอกโลกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้น <laughs> โอ้ดูดิมันใหญ่มากเลยอ่ะ
อลังการเวอร์
อันนี้ใช้เวลาสร้างถ้าทันจะนานโขอยู่นะเนี่ยดูดิ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างหลังนี้ใน Survivor กันดีไหม
โอ้ยไม่ไหวมันใหญ่เกิน
<laughs>
แล้วเดินมันก็จะงงด้วยเสียเวลาในการเดินมากเลยอ่ะ
หลงทางเลยนะ
โอ้จำไม่ได้อ่ะว่าจะเข้าปีกไหนดีปีกซ้ายหรือปีกขวาดีก็ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นทางนี้เหรอ ไหนขึ้นไปดูดีห้องเก็บของ
เขาว่าใช้แค่ห้องเดียวก็เพียงพอแล้วมั้งเนี่ยดูดิ
เราปิดข้างบนก็ได้อยู่กันแค่นี้ก็พอนะ
โอ้ยดิเดินขึ้นบันไดเวียนเนี่ยโอ้ย
<laughs> เขาจะเป็นงานแต่งงานใครครับเนี่ยไม่สูงขนาดนี้
เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยดูดิหูมัน
สูงเกิน
หลายชั้นมากเลยดูดิหูย
ถึงแล้วโอ้โอ้โอ้จะเป็นลม
อ๋อนี่ก็อีกห้องหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ทำไมมันสูงขนาดนี้
อันนี้ก็คือแบบเหมาะสำหรับหลายๆคนนะเนาะเล่นคนเดียวแบบไม่ได้คนสองคนไม่ได้แน่นอน
โอ้โหดูทางสิ
ต้องเล่นกันแบบหลายๆคนมากๆเลยอ่ะดูดิ
ยังกันในหนังเรื่อง Star Wars เนี่ยอ้อม
ห้องมันมีห้องแยกเป็นหลายห้องเลยอ่ะ
โอ้โหว้าว
เราจะเก็บของตรงไหนต้องจำให้ได้ด้วยนะ
หากล่องไม่เจอนะ
ต้องแปะไว้นะแปะรูปไว้นะว่าแบบเป็นกล่องเก็บอะไรอย่างเงี้ย
แปะชื่อนะเดี๋ยวไปเปิดของคนอื่นนะเนี่ย
<laughs> เพราะเวลาแบบจะหาของมันจะหาไม่เจอถ้ามันกระจัดกระจายกันอยู่อะนะ
แล้วยังมีข้างล่างอีกนะเนี่ยดูดิ
เฮ้ยมันเหมาะสำหรับเล่นหลายๆคนไงของใครของมันไปเลยไงโอ
โอ้โหนั่น้อะไรกันเนี่ย
ดูดิชั้นล่างหูย
ห้องนี้ก็สวย
กล่องเก็บของเยอะมากเลยอะแล้วห้องนอนอะ
เฮ้ยมีทางออกไปข้างนอกด้วยเหรอ
ฮะยังมีทางทะลุทางเชื่อมไปที่อื่นเหรอ
โอ้โห
อ๋อมันเชื่อมไปอีกทางนึงได้
นี่เป็นทางเดินกว้างรอบๆนี่นะที่มันเป็นโดนัทกลมๆอ่ะ
โอ้โหยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็เกินไป
มันไกลมากเลยนะ
โอ้ยแต่สวยนะพี่กินชอบหลังเนี้ยสร้างให้หน่อยดิ
โอ้ยพี่เกมมาดูก่อนดีเนี่ยมันไกลเหมือนกันนะเห็นเปล่า
ยังลงได้อีกเหรอ
ใช่มันยังลงได้อีกอยู่นะ
โอ้ยตัวแย่
ใช่ตุยเย่แล้วพี่เคน
<laughs> ว้าวห้องนี้ก็เก็บของเหมือนกัน
ใช่ห้องนี้ก็เก็บของได้เหมือนกันเนาะ
ไปดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนจะมีอะไรบ้างแน่
เริ่มรู้สึกเวียนหัวละ
น่าดิ <laughs> ข้าวเที่ยงจะรียุกกลับมานะ
<laughs> ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงจนเวียนหัวไปหมดแล้วอ่ะเฮ้ยมันเยอะไปเป้าเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้วนิดนึง
<laughs> เอาน้ำทะลัก
เอาเฮ้ยข้างบนก็เป็นห้อง enchant ของเหรอ
แต่ว่าเขาสร้างสวยมากเลยนะลำพังเราสองคนไม่มีทางสร้างได้แบบเขาเลยแหละ
ใหญ่เกิน
เพราะว่ามันใหญ่เกินไปเราสร้างไม่ไหวเขาสร้างเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ข้างบนที่เป็นฟาร์มวะเนี่ย
ใช่ข้างบนก็ยังเป็นฟาร์มได้ด้วยนะอเนกประสงค์มากเลยเห็นเป้า
โอ้โหสุดยอดอย่างนี้ถ้าเราออกไปอยู่นอกโลกเราก็ไม่อดตายแล้ววะสิ
หรือเท่มากมันไม่ได้ออกนอกโลกพี่เคนจะตายซะก่อน
อ้าวเหรอ ว่าแย่จุง
แล้วตุยเย่ก่อน แล้วก็ต่อไปจะเป็นวิหารทะเลทรายนะคะสำหรับวางในโซนทะเลทรายก็ได้เนาะเราจะลองวางดูแล้วกันเนาะโอ้หน้าตาก็จะเป็นวิหารเหมือนแบบว่าจำลองวิหารทะเลทรายเนาะมีลาวาทะลักออกมาด้านข้างด้วยนะ
โอ้โห บ้านหลังนี้ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ฟาโรห์แน่เลยบอกเลย
ให้บรรยากาศเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเราอยู่ในวิหารในทะเลทรายเลยนะ
โอ้ยแล้วจะมีมัมมี่ออกมาไหมอ่ะ
ต้องลองเข้าไปดูนะว่ามันมีอะไรมั่งอะ
ว้า น่ากลัวอ้อม
ดูดิแพงนะเนี่ยพี่เคนเห็นเปล่าเสาทำจากบล็อกทองเลยนะเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหจนเลิกปล้นไม่ถูกเลยนะบอกเลย
และดูมีการลงทุนนะเนี่ยดูดิ
อ้าวข้างในไม่เห็นมีเลยอ่ะ
มีบ่อน้ำไง
เฮ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> มีแค่นี้ไม่ได้
นี่มันมีบ่อน้ำมาสำหรับว่ายน้ำเล่นร้อนๆไง
เฮ้ยอ้อมทางนี้ทางนี้นี่เจอทางลงแล้ว
นี่แล้วก็มีทางลงไปห้องอื่นต่อเนาะ
โอ้ว้าวว้าวนี่ไงห้องนอน
เป็นโซนห้องเก็บของอะนะเนี่ยห้องเก็บของเตาเผาเตาคราฟอะไรประมาณนี้นะ
ว้าสวยจุง
แล้วก็มีห้องนอนใช่เปล่านี่
นี่ไงอยู่ทางนี้อ้าว
ห้องเตาเผาก็เก็บของเอ็นวิว
ห้องนอนก็ไม่มีนะอีกแล้ว <laughs> ฟาโรห์เขาไม่นอนกันมั้งอ้อม
แล้วห้องนอนอยู่ไหนหรอ นอนระวังเองก็ได้นะเนี่ย
เขาอาจจะนอนกอดเตาเผาก็ได้นะ
เราเตียงมาเราพกเตียงมาเราแบบจะนอนตรงไหนก็ได้อะโอเคอันนี้ก็จะคล้ายๆกับสระว่ายน้ำตรงกลางอะเนาะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิวบ้าน
โตแล้วจะนอนตรงไหนก็ได้
Survivor บล็อกวางบ้านไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบบ้านสไตล์แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย